จากสุรินทร์ครับ
ซึ่ง ตอนนี้ เข้มข้นมากครับคณะปฏิวัติสันติ เดินสายสัญจร ทางอีสานหลายจังหวัดนะครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์ ถึงจุดที่เรียกว่าสุดเหวี่ยงหรือไม่ครับ วันที่ 18 นี้จะเป็นวันดีเดย์ เป็นวันที่ศาลจะพิจารณาว่าการโกงคอร์รัปชันของนักการเมืองเนี่ยมันจะถูกให้กฎหมายหรือไม่ครับ หลายกรรมหลายวาระ ข้อหาหลักฐานพยานชัดเจนเหลือเกินครับ ศาลเป็นหนึ่งสถาบันหลัก ซึ่งควบคู่กับประเทศชาติมา ทำหน้าที่ ต่างพระเนตรพระกันของพระเจ้าแผ่นดิน บริการสร้างประชาธิปไตยอีก แก้วดวงที่สองก็คือ ทหารครับ ทหารประชาธิปไตยครับ ทหารจะมีส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่เป็นของนโยบาย
23
ซึ่ง
ซึ่งอาจารย์ประเสริฐสันติธร
ได้สร้างแนว ด้วยนโยบายนี้ไว้แต่ผู้ที่รับสนองนโยบายก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และพลเอกชวลิตยงใจยุทธครับ สักครู่ 5 นาทีที่ผ่านมาครับ ทางไทยรัฐเดลินิวส์และก็เฟซบุ๊กครับ เลขาของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับบอกว่าทุกอย่างจะต้องจบ นั่นหมายความว่า อำนาจและผลประโยชน์ ต้องเป็นของประชาชนครับ ถ้าไม่งั้นประเทศชาติจมธรณีแน่ครับ ตอนนี้ สองยักษ์ใหญ่ในสภาครับ ยักษ์เลือดเนื้อประชาชนครับ ถึงทางตัน ทั้งคู่ครับ การเมืองเลือกตั้งก็ไปไม่เป็นครับ ประกาศเปิดสภาก็ไม่ได้ ขณะที่ ฝ่ายค้านก็มาเล่นเกมนอกสภาครับ ไปไม่รอดเช่นกันครับ เพราะไปไปมามานี่กปปสนี่ กลายเป็นหัวคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ไปซะอย่างนั้นแหละครับ มันเป็น ความขัดแย้งของสองพรรคซึ่งแย่งอำนาจกันแค่นั้นแหละครับ อำนาจผลประโยชน์มันไม่ได้ตกแก่ประเทศชาติ เพียงแค่สองพรรคการเมืองทะเลาะกัน แล้วนัดมวลมหาประชาชนนี่ ไปประจันหน้ากัน เป็นการอัปยศอย่างยิ่งของนักการเมือง เพียงเพื่อ รักษาสถานภาพ และผลประโยชน์ ของทุนสามานเท่านั้นครับ เจ้าของพรรคการเมืองและนักการเมืองตัวจริงคือทุนสามาน เดี๋ยวนี้ไปสมคบ ทุนสามานข้ามชาติ มาร่วมกันปล้นสมบัติของชาติ นั่นก็คือพลังงานปตท.ครับปตท.คือความมั่นคงครับปตท.คือเอกราชปตท.คือเอกราชทางเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถกำหนดชะตาอนาคต ของประชาชนในประเทศได้ แต่ตอนนี้นักการเมืองและทุนสามานครับ ร่วมกันปล้นปตท.และปล้นประชาชนไปครับ นี่ฉวยโอกาสตอนที่ประชาชนอ่อนแอนั้นคือมีม็อบมากๆขึ้นค่าไฟค่าน้ำ และขึ้นราคาน้ำมันอีกแล้วครับ ดังนั้นต้องเป็นหน้าที่ของ พี่น้อง ประชาชนเจ้าของอำนาจตัวจริงครับ ต้องลุกขึ้นมาครับทวงคืนสมบัติชาติ ต้องยึดปตท.คืนประชาชนครับเพราะว่าปตท.คือรัฐวิสาหกิจซึ่งรัชกาลที่ 5ได้สร้าง คุณานุประโยชน์ไว้ เพื่อเป็นสมบัติของชาติและเป็นสมบัติของลูกของหลาน แต่นักการเมืองกลับฉ้อฉล ปล้นสมบัติของชาติไปเป็นสมบัติส่วนตนและส่วนพรรคพวกครับ และขึ้นราคาน้ำมันตามใจชอบ ทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนทั้งแผ่นดินครับ ถ้ายึดปตท.ไม่ได้ก็ยึดอำนาจไม่ได้เช่นกันครับ ม็อบกปปส.ไม่แตะปตท.ครับ เพราะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ปล้นปตท.มีหุ้นในปตท.เช่นกันครับ เราไม่ได้โจมตีครับเป็นข้อมูลซึ่งถูกเปิดเผยไปทั่วครับว่า นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์โดยกปปส.ก็มีหุ้นในปตท.เช่นกันครับ แบ่งผลประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยครับ ดังนั้นการเล่นเกมนอกสภาจึงเป็นการหลอกลวงมหาประชาชนนะ เพื่อ ให้ประชาชนทะเลาะเบาะแว้งกันเองครับสร้างความอ่อนแอให้ประชาชน นี่คือความอัปยศอดสูที่สุดของการเมืองประเทศไทยครับ เราจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกแล้วครับ ดังนั้น แม่สุพรรณจุลรส ซึ่งมายึดหน้าป้ายรถเมล์ปตท.เป็นสัญลักษณ์ แสดงว่าสภาประชาชนปฏิรูปแห่งชาติ ต้องเอาปตท.คืน ให้ประชาชนนะนั่นคือยกเลิกกฎหมายขายชาติทุกฉบับ โดยเฉพาะกฎหมายขายชาติปตส 11 ฉบับครับปล้นรัฐวิสาหกิจไปครับเปิดทางโดย พระท่านชวนหลีกภัยครับมาขายโดยทักษิณชินวัตรครับ เขาพรรคพวกเดียวกันทั้งนั้นแหละครับที่ทะเลาะกันแค่เล่นเกมครับเพราะเขามีผลประโยชน์ในที่ดินในรัฐวิสาหกิจร่วมกันครับ นี่คือการเมืองซึ่ง ชั่วช้าสามานที่สุดในโลกแล้วครับสภาประเทศไทยครับกลายเป็นสภาเถื่อนสภาถอย เราจึงนำเอาสภาของร.5 ร.6 ร.7 เพื่อมารองรับอำนาจของประชาชนครับ ทุก สาขาอาชีพครับ ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของอำนาจครับ มีส่วน ในหุ้นปตท.เช่นกันครับ มีส่วนในหุ้นรัฐวิสาหกิจเช่นกันครับ เมื่อประชาชนได้อำนาจครับหุ้นเหล่านี้จะถูกปันผล ใน รัฐสวัสดิการครับ เพื่อ ให้ประชาชนทุกอาชีพ ได้มีผลประโยชน์ มีเงินเดือนทุกเดือนครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดมีบัตรประชาชนครับ
นานมันไม่ตก
จะได้ผลประโยชน์
อย่างนี้นะ
จาก
มัน
รัฐวิสาหกิจ
ตกเยอะกว่านี้ด้วยแต่มันไม่ลงอย่างนี้
ผลประโยชน์จากรัฐ นี่คือรัฐสวัสดิการครับเรียนฟรี คนเฒ่าคนแก่ได้เงินเดือน 4-5 หมื่น เพราะว่าท่านเสียภาษีมาเยอะแล้วท่านโดนโกงมาเยอะแล้วครับ บรูไนก็ทำได้ครับมาเลเซียทำได้ครับซาอุดิอาระเบียทำได้อินโดนีเซียทำได้ทั้งที่ทรัพย์ในดินสินในน้ำนี่น้อยกว่าประเทศไทยเยอะครับ ดังนั้นประเทศไทยซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกครับ มีทั้งน้ำมันครับต้องทำได้ครับเมื่อได้อำนาจโดยประชาชนครับ อันนี้เรามาสะท้อนว่าสภาประชาชนเรามีตัวมีตนครับ เราถูกตรวจสอบทางศาลมาแล้วและศาลรับรองแล้วว่าเป็นสภาเดียวครับ ซึ่งถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้น ที่เรามาพร้อมกันที่ณที่แห่งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสมบัติของชาติ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับตอนนี้อยู่ในมือของกลุ่มสามานและนักการเมืองชั่วครับเราจะยึดคืนพร้อมอำนาจให้ประชาชนครับ ดังนั้นทุกคนที่มาพร้อมเพรียงกันวันนี้ มาเป็นสักขีพยานว่าทุกท่านเป็นเจ้าของปตท.ร่วมกันครับนี่คือการเมืองภาคประชาชนของแท้ครับ ตอนนี้ทหารก็ได้มาควบคุมความสงบเรียบร้อย ร้อยกว่าจุดแล้วครับในกรุงเทพครับไม่ให้เกิดการปะทะไม่ให้ประชาชนต้องมาฆ่ากันเองครับ ขณะที่นักการเมืองนี่ นัดพร้อมกันครับ ฝ่ายแดงก็นัดมวลชนมาเป็นแสนว่างั้นนะฮะ ฝ่ายประชาธิปัตย์ก็ นัดมวลมหาชนมาเป็นล้านอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ ดังนั้น เราไม่ควรตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองชั่วช้าสามานครับ ให้ทุกท่าน รักษาชีวิต รักษาตัวรักษาตัวอย่าไปเป็นเครื่องมือให้นักการเมือง พวกเผด็จการเด็ดขาดครับ มันไม่มีประโยชน์ครับให้ทหารก็ทำหน้าที่ และตำรวจครับตอนนี้ตำรวจก็ตื่นรู้แล้วครับ รัฐบาล ใช้ตำรวจไม่ได้แล้วครับใช้ให้เขาทำงานแล้วก็ไม่ดูแลเลย รักษาผลประโยชน์ให้เขาครับปล่อยให้เขาเจ็บปล่อยให้เขาตาย และไม่รับผิดชอบครับนี่คือพวกเผด็จการครับ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับตอนนี้ ความมั่นคง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ได้มาร่วมกันรักษาและปกป้องปตท.แห่งนี้ไว้ครับ แล้วก็ได้รับฟัง จากแม่สุพรรณแล้วก็การปราศัยของเราทุกวันทุกวันครับตำรวจเป็นนิมิตหมายที่ดีครับบอกว่าถ้าสู้อย่างนี้ตำรวจเอาด้วยครับเอาตำรวจทหารก็คือลูกหลานของประชาชนเหมือนกันครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็ จะให้พบกับตำรวจต่อครับคุณบิวครับ
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ เราก็ได้ทำภารกิจนะคะเรายกระดับ ประชาธิปไตย ขึ้นสู่ ผู้ปฏิบัติงานของ สภาประชาชนรัฐ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ อาสาประชาชนนะคะมาศึกษาวิชาการแก้ปัญหาของประเทศ ซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาทั้งโครงสร้าง ผู้ที่จะไปทำที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเยาวชน เริ่มต้นที่จุดยืนเพื่อส่วนรวมนะคะ เมื่อมีจุดยืนเพื่อส่วนรวมก็แปลจะเป็นความคิดคือลัทธิประชาธิปไตย และจากลัทธิมาเป็นหลักนโยบายนะคะ ต่อไปก็เป็น